สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย vip นะครับ ฮานอย vip ของวันที่ สิบเก้า นะครับพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ฮานอย vip นี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ วันนี้นะ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับสีแดงสีแดงสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับท่านใดที่ยังไม่กดติดตามนะจะมาลงให้วันละสี่คลิปเลยนะครับสี่คลิปนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย vip นะครับสี่คลิปเลยนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องหากันยากนะครับ อ่าถ้าเกิด YouTube ไปหาถูกต้องแล้วมันก็จะไปหาทุกวันทุกวันนะครับอ่าคนที่กดติดตามคนที่กดสติ๊กเกอร์ส่งไปให้นะครับกดรูปหัวใจรูปอะไรเงี้ยกับประมาณนี้นะครับอืมก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านเฮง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 นะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ แนวทางก็จะมาวางให้ท่านลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับส่วนท่านใดชนชอบค่อยว่ากันนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เฮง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 นะครับมาชมกันนะครับ ว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับอืม อ่ามีอะไรบ้างมาดูซิค่ะนี่ เด่นนะครับเด่นนะ แปดเก้าศูนย์นะครับ แปด เก้าศูนย์นะครับ เน้นที่เก้านะครับ รองศูนย์นะครับอืม ส่วนคู่ของเขาก็มีแปดเก้าศูนย์จับคู่กับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ส่วนคู่เจาะเน้นที่เก้าใช่ไหมเราก็ดูที่เก้านะครับ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสองสองเก้าเก้าสามสามเก้าเก้าสี่สี่เก้าเก้าห้าห้าเก้า ส่วนศูนย์ก็ ศูนย์สองสองศูนย์เอาศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ก่อน ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ส่วนตัวรองอ่าส่วนตัวรองก็คือแปดนะครับ แปด นะครับ ส่วนชุดวินนะครับวินนะครับ วินนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ แปดนะครับตามนี้นะครับ เอาคราวนี้เราก็มาดู มาดู ตัว เด่นนะครับเก้ากับศูนย์นะครับเด่นนะ อันนี้คือชุดของเขาชุด ของเขานะครับตอนนี้อันนี้คือชุดเจาะนะครับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสองสองเก้าเก้าสามเก้าเก้าเก้าสี่สี่เก้าเก้าห้า ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับส่วนแปดคือตัวรองนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนวินนะครับตามนี้หนึ่งเอา วินนะครับ วินหนึ่งสองสามสี่ห้าแปดนะครับ ตามนี้นะครับ เราก็มาดูชุดเน้นค่ะเนี่ย ลูดกับวิ่งนะครับศูนย์กับเก้านะครับลองแปดนะนี่ตรงนี้นะครับลองแปดส่วนเจาะก็ตามนี้นะครับอืมตามนี้นะครับส่วนวินตรงนี้นะครับวินตรงนี้ ชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับ ก็จะมาเน้นที่เก้าหนึ่งละตามสไตล์นะครับเน้นที่เลขคี่นะ เก้าสามเก้าห้าศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์ห้านะครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์ห้านะครับประมาณนี้นะครับ จดไปเลยนะครับ ขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ สี่นี่ก็เด่นนะ สี่นี่ก็เด่นนะครับก็ดูไปนะครับ พิจารณาไป มันมีสี่สเต็ปนะครับให้เลือกเอา จะรูดก็รูดจะวิ่งก็วิ่งนะครับจะเจาะก็เจาะจะวินก็วินนะครับไม่ใช่ว่าเอาทั้งหมดนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือห้ามเอาสามตัวไปรูดบนรูดล่างนะครับจะรูดบนก็รูดบนจะรูดล่างก็รูดล่างนะครับถึงแม้ว่ามันจะมาเราก็ ลองโอ้ยโอ้ยนะครับประมาณนี้นะนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ จดไปเลยครับ ขอบพระคุณครับขอขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับวันนี้ก็ มีตามนี้แล้วกันนะครับ พบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับจะมาลงให้ ลงครบทุกคลิปแล้วนะคราวนี้นะอ่าคราวนี้นะครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ